แกงกะหรี่ไข่ไว้
ไก่
แกงกะหรี่ไก่
ดีเลยมีตัวอักษรด้วย อืม
อร่อยมากพี่
กิน
อร่อยมากเฮ้ย สวัสดีครับผมวันนี้ครัวเชฟบุ๊คจะมาชวนทำแกงกะหรี่ไก่แกงกะหรี่ไก่แบบไทยแกงกะหรี่ไข่ไว้
ไก่
แกงกะหรี่ไก่ สูตรแบบไทยและเดี๋ยวก็จะพูดไม่ได้ทั้งรายการเนี่ยจะสับสนอยู่อย่างเงี้ยอ่ะมาดูโอ้โหมาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยหนึ่งมีไก่ครับเลือกไก่แนะนำว่าให้เอาไก่ที่มันมีกระดูกมันจะได้ทำให้น้ำแกงน้ำซุปมันหวานโดยปริยายก็จะเป็นวันนี้ผมเลือกเป็นน่องไก่อันนี้เป็นเขาเรียกปีกอันนี้ปีกบนพี่จะใช้เป็นน่องก็ได้เป็นสะโพกก็ได้แต่ขอให้มีกระดูกจะดี
อืม ปีกบน อืม
ต่อมามันฝรั่ง
ค่ะ
หอมใหญ่ แตงกวาแตงร้านเอาไว้ทำน้ำอาจาดพริกเอาไว้ทำน้ำอาจาด
อืม
แล้วก็พริกแกง พริกแกงเผ็ดนะครับธรรมดาเลยอันดับแรกนะครับเราจะมีกะทิวันนี้ขอบคุณกะทิอัมพวานะครับส่งมาให้เราใช้นะ น่ารักมากนะครับผมส่งมาให้ผมใช้ฟรีๆผมก็ใช้ครับไม่ต้องห่วงของฟรีงั้นพี่ผัดในนี้ได้เลยดูดิมันไม่ติดเห็นไหม ตัวนี้เป็นผิวเซรามิกครับผมเพราะฉะนั้นไม่ติดแต่มีข้อแม้พี่ใช้ตะหลิวเหล็กหรือฝอยขัดหม้อไม่ได้
ค่ะ
ใช้แบบเดี๋ยวเราจะผัดนะผัดพริกแกงกับกะทิที่แตกมันแต่ไม่ต้องมันมากแกงกะหรี่มันจะมีมันลอยสวยๆแต่ไม่ใช่มันเยอะอะ ใส่พริกแกงลงไปครับไก่ประมาณนี้ก็น่าจะพริกแกงประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแบบพูนๆแต่ตอนนี้มาดูการผัดก่อน มันมีเคล็ดลับอยู่นะพี่ผมไม่ได้พูดเลยมากนะหนึ่งเดี๋ยวผมเบาไฟลงนิดนึงเดี๋ยวไฟแรงไปเดี๋ยวไหม้
พวก
คือปกติเวลาเราทำแกงกะหรี่อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราจะต้องใส่ผงกะหรี่ใช่ไหมแต่ถ้าพี่ใส่ผงกะหรี่ลงไปผัดตั้งแต่แรกอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือผงกะหรี่มันไหม้แล้วมันจะขม งั้นเราจะผัดตัวพริกแกงให้แบบให้มันพอมีน้ำมันหน่อยๆก่อนเนี่ยใช้เราไม่ใช้น้ำมันเลยนะคือน้ำมันในแกงมันต้องเป็นน้ำมันที่เกิดจากกะทินะถ้าน้ำมันมันเกิดเกิดจากการที่เอาน้ำมันไปผัดมันจะไม่อร่อยนะพี่มันจะเลี่ยนนะผมจะบอกให้รู้ไว้ก่อนนะ เนี่ยครับแล้วดูโอ้โหดูความเจ๋งของหม้อไม้ดูดิ นี่นี่
ไม่ติด
นี่ โอ้โหนี่เป็นไงคือปกติเวลาเราทำแกงเนี่ยเราจะต้องผัดหม้อนึงแล้วก็ผัดในกระทะแล้วก็มาต้มในหม้อใช่ไหมเพราะว่าเขากลัวมันติดแล้วมันไหม้ก้นหม้อพอไหม้ก้นหม้อแล้วมันจะเหม็นทั้งหม้อแต่พอมันได้เป็นหม้ออันนี้ผมใช้พริกแกงเผ็ดเลยนะครับแกงกะหรี่สามารถใช้พริกแกงเผ็ดได้เลยเดี๋ยวเรารอให้มันมีมันนิดๆไม่ต้องเยอะเดี๋ยวพี่จะเห็นมันแตกมันเวลามันแตกมันมันจะขึ้นไอ้ตามหลุมๆพวกนี้เนี่ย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 ไม้ในกล้องเห็นไหม
อ่า ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเห็นมันไหมแดงๆเนี่ยอันนี้เรียกว่าแตกมันแล้วเราเอามันแค่นี้พอเราไม่เอาเยอะเพราะว่าแกงกะหรี่มันจะไม่เหมือนมัสมั่นที่มันท่วมแล้วก็อยากให้ดูนิดนึงตะหลิวตัวนี้เดี๋ยวตอนท้ายจะมาขายหม้อไง
ลอย พี่อย่าวางแช่แบบนี้นะ
อ่าตอนนี้ในนี้เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วมีมันนิดๆเดี๋ยวผมเติมกะทินิดนึงตอนนี้เราใช้เป็นหัวกะทินะครับในการผัดตอนแรกถ้าใช้หางมันจะไม่ออกมันนะพี่ต้องใช้หัวในการผัดอ่ะผมเติมกะทิลงไปนิดนึงแล้วคราวนี้ก็เติมผงกะหรี่ครับเมื่อกี้เราใส่พริกแกงประมาณหนึ่งช้อนพูนๆนะครับผงกะหรี่อันนี้ก็คือเป็นช้อนเล็กเนาะขอช้อนเล็กแบบนี้สักสองช้อนก็ก็คือเหมือนเหมือนหนึ่งช้อนโต๊ะนั่นแหละถ้าพูดง่ายๆนะ อ่ะประมาณนี้ครับหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ผัดอีกหน่อยนึงดูน้อยไป เดี๋ยวพี่ชิมได้เติมได้แต่ว่าพริกแกงแกงกะหรี่ผงกะหรี่ก็ต้องเอามาผัดครับถ้าใส่ในน้ำเลยมันจะได้แค่สีแต่ไม่ได้หอม มันต้องผัดนิดนึงเป็นไงมาได้กินไหม
หอมเลย
หอมเลยถ้ามาผัดหอมเลย
มันกลบกลิ่น
มันจะกลบกลิ่นพริกแกงครับใช่
พริกแกงใช่
มันจะกลบกลิ่นพริกแกง
อืม
เดี๋ยวเราลองดูสีนิดนึงถ้ามันยังไม่เหลืองเราเติมหน่อยๆได้อันนี้ผมขอเติมอีกนิดเติมไปอีกช้อนนึงเนาะ
เป็นสาม
อ่าเป็นสามสามช้อนเล็ก
ค่ะ
เนี่ยพี่ดูมันจะมีมันนิดๆแล้วมันไม่ติดนะอันนี้อันนี้โชว์หม้อแต่ว่า
อืมเนี่ย
พี่เห็นมันไหมมันมันลอยนิดๆนี่กำลังสวยแล้ว
ไม่ได้ใส่น้ำมันนะ
นี่กำลังสวยแล้วตอนนี้นะใช่แต่ว่าแกงกะหรี่เนี่ยมันจะใส่ลงไปผัดตั้งแต่แรกกับพริกแกงไม่ได้เพราะว่าผงกะหรี่มันมีโอกาสขมได้มากกว่า
อ๋อ
โอ้ยตอนนี้กลิ่นเหมือนผัดปูผัดผงกะหรี่เลยนะ
ใช่ หอมเลย
อ่าเนี่ยอ่ะโอเคได้ที่ละแบบนี้นะ เอานี้ลงไปผัดครับเอาไก่ลงไปผัด เอาไก่ลงไปผัดนะไม่ได้เอาไปต้ม ผัดแบบนี้นะข้อดีไก่จะไม่เละเวลาต้มข้อดีอย่างหนึ่งแก้กลิ่นคาวได้ด้วย
อืมผัดไปกับพริกแกง
อ่าเราให้ไก่ใช่ของผัดของทอดมันจะเหม็นคาวน้อยกว่าของต้มนึกออกไหมครับ งั้นเราเอาผัดไปแบบนี้เลยมันจะได้หอมๆนี่อย่างนี้ อืมแล้วก็ยังไม่หมดครับอยากให้ไก่มันนุ่มเร็วมันเปื่อยเร็วเราบอกแล้วว่าหอมใหญ่มีสรรพคุณช่วยไก่นุ่มได้เปื่อยได้ผัดไก่สักแป๊บนึงนะไม่ไม่ใช่ใส่พร้อมกันนะคือผัดไก่ไปก่อนสักนิดนึงแล้วค่อยเอาหอมใหญ่กับมันฝรั่งตามลงไปผัด เอาลงไปผัดทุกอย่างลงไปผัดให้หมด เพราะมันจะอร่อยกว่าการต้มในน้ำเฉยๆมันคือการผัด แต่ว่าอย่าผัดให้มันไหม้เอาแค่มันสุกให้มันโดนกระทะให้มันมีกลิ่นหอมแค่นั้นพอแล้วอย่าเอาถึงขั้นไหม้ นะครับแล้วเราก็ทำในหม้อเราเนี่ยที่เราเลือกใช้หม้ออันนี้วันนี้เพราะว่า ไก่แกงกะหรี่มันพวกนี้จริงๆแล้วมันต้องทำนานมันต้องตุ๋นนานเราเอาหม้อสุญญากาศมาใช้มันจะประหยัดเวลา ปกติเขาต้มกันเนี่ยหลังจากนี้เขาเคี่ยวกันเสร็จเนี่ยก็มีชั่วโมงหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะกว่าไก่จะนุ่มแต่วันนี้เราทำง่ายแล้วปกติส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะต้มไก่แยก
ค่ะ
แล้วค่อยเอามาใส่ในแกงกะหรี่ทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวน้ำแกงกะหรี่มันจะข้นไปไงแต่ว่าถ้าทำแบบนั้นข้อเสียก็คือว่าน้ำซุปมันจะไม่มีรส
ค่ะ ผงปรุงรส
ผมก็เลยทำทางลัดให้เดือดเรียบร้อยแล้วนะผมว่านี้น่าจะได้แล้วในระดับหนึ่งแล้ว เสร็จแล้วหลังจากนั้นจะใส่กะทิลงไปแล้วครับ อันเนี้ยมันต้องใช้หางกะทิใช่ไหมแต่ทีนี้ผมใช้กะทิขวดใช่ไหมวิธีทำหางกะทิจากกะทิขวดทำยังไง ใส่ใส่กะทิลงไปแล้วก็ใส่น้ำลงไปไง นี่ไง มันก็กลายเป็นหางกะทิแล้วก็เป็นกะทิเจือจาง
ค่ะ
นะครับผมอ่ะอุ๊ยอันนี้อันนี้ผมใส่น้ำเยอะไปนิดนึงขอโทษนะพี่นะพังมือพังมือถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดพี่แต่การใส่น้ำเยอะมันก็ทำให้เราปรุงแล้วจืด อ่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันควรจะใส่น้ำแค่แบบเมื่อกี้ปิ่มๆพอดีพอดีอันนี้พรวดไปหน่อยขอโทษแต่ทำได้พี่ก็เคี่ยวนานอ่ะสีสวยๆแล้วนะ คราวนี้ก็ต้องมาเริ่มปรุงครับปรุงเล็กน้อยก่อนนะครับ ปรุงง่ายๆเลยถ้าใครมีผงปรุงรสเชฟบุ๊กก็ใช้ได้เลยถ้าไม่มีก็ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับผงปรุงรสเนี่ยแทนรสเค็มไปเลยนะครับผม แทนรสเค็มไปเลยก็ใส่ไปได้เลยอย่างหม้ออย่างเงี้ยก็น่าจะใส่ประมาณสักสองช้อนเล็กๆอย่างเงี้ย แบบนี้นะครับถือว่าแทนรสเค็มได้เลยแบบนี้ แล้วก็ใส่หวานสักนิดนึงใช้น้ำตาลมะพร้าว อย่าเพิ่งไปปรุงเยอะพี่
กี่นาที
อย่าเพิ่งไปปรุงเยอะเราปรุงให้มันเป็นเบสของรสชาติก่อนคราวนี้ก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปสักประมาณ หนึ่งช้อนอย่างเงี้ย แค่นี้ก่อน ไม่ต้องเยอะ
แล้วค่อยมาปรุงทีหลัง
ใช่เดี๋ยวค่อยมาปรุงทีหลังนะครับผมยังไม่ต้องเยอะเพราะว่าถ้าพี่ใส่เยอะไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือเดี๋ยวน้ำตาลมันไปรัดไก่ไก่พี่มันจะไม่นุ่ม นะครับมันจะแข็งมันจะกระด้างแต่ว่าถ้าพี่ไม่ใส่เลยเนี่ยมันก็จะจืดไปงั้นก็ใส่ลงไปก่อนแบบนี้เนี่ยเมื่อกี้มีอะไรมีผงปรุงรสให้เค็มแล้วพริกแกงมีความเค็มแล้วถูกไหมแล้วก็มีน้ำตาลให้หวานแกงกะหรี่มีแค่นี้สองรสแค่นี้
มีน้ำตาล
นะครับผมไม่มีรสอื่นนะเพราะงั้นปิดครับอ่ะโอเคงั้นง่ายๆคุณผู้ชม
ใช้เยอะ
สูตรมันนะคือ พี่ใส่น้ำส้มสายชูเท่าไหร่ใส่น้ำตาลเท่านั้น อ่ะผมกะเอา
อืม
เนี่ยผมใส่น้ำส้มสายชูไปแบบนี้ อ่ะพี่ต้องจำปริมาณน้ำส้มสายชูเอาไว้ก่อนโอ้หม้อเดือดแล้วเดือดเร็วมากดูดิ ขออนุญาตบิด
บิดทางนู้น
บิดบิดให้ควันไปทางนึงกลิ่นเหมือนน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะมากเลยนะอันนี้ตอนนี้
แล้วถ้าคู่กับอาจารย์นี่คือแบบเข้าเลย
ใช่ครับพี่พี่ต้องจำปริมาณของน้ำส้มสายชูเอาไว้ที่ใส่ไปเมื่อกี้ผมใส่มานี้เดี๋ยวผมกะผมผมดูด้วยตาเดี๋ยวผมกะแล้วน้ำตาลประมาณสักสองช้อน ปริมาณเท่ากันแต่พี่ยังไม่ใส่น้ำตาลเลยสิ่งที่พี่ต้องทำคือพี่ต้องเปิดให้น้ำส้มสายชูเดือดนิดนึง ถามว่าจะงงอะไรทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ พี่ลองไปเคี่ยวน้ำส้มสายชูเองตอนที่มันเริ่มเดือดตอนแรกอ่ะมันจะมีกลิ่นฉุนแรงขึ้นมาจนแสบจมูก พี่ต้องเอากลิ่นนั้นออกไปก่อน ถ้าพี่ไปใส่น้ำตาลเลยกลิ่นฉุนพวกนั้นมันจะถูกน้ำตาลอ่ะผนึกเอาไว้หรือดึงเอาไว้พอมันถูกน้ำตาลผนึกเอาไว้หรือดึงเอาไว้มันก็จะทำให้เวลาพี่ไปจิ้มมันก็ยังฉุนน้ำส้มสายชูอยู่เพราะฉะนั้นต้องปล่อยให้มันเดือดและให้กลิ่นฉุนมันขึ้นมาก่อนพอกลิ่นฉุนมันขึ้นมามันออกไปในระดับหนึ่งแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลเนี่ยพี่ต้องเตรียมน้ำตาลไว้ในปริมาณเมื่อกี้ที่เรากะคือสองช้อนโต๊ะมันเดือดแล้ว
อ๋อ
อ่ะไม่ค่อยฉุนแล้วนะเราดมได้แล้วพอเราดมได้แล้วเราใส่น้ำตาลเมื่อกี้เรากะประมาณสองช้อนโต๊ะเนาะ
ค่ะ
นะครับผม น้ำตาลกับน้ำส้มสายชูเท่าๆกัน นะครับผมน้ำตาลอาจจะเหลื่อมกว่านิดนึงได้นะอ่าขออีกนิดนึง อันนี้สไตล์ผมไงเชฟบุ๊ค
อืม
หวานตลอด
หวานนำตลอด
แล้วก็ใช้ไฟอ่อนครับแล้วเคี่ยวไปเลยพี่ เคี่ยวยิ่งแบบให้มันออกเหลืองๆยิ่งดีเลยพี่มันจะอร่อย
อืม
ออกเหลืองๆก็คือน้ำตาลมันเริ่มไหม้หน่อยๆน้ำตาลเริ่มเกรียม งั้นตรงเนี้ยผมก็จะปล่อยมันเคี่ยวไปแล้วไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันหรอกหม้อสแตนเลสมันมันไม่ทำปฏิกิริยาอยู่แล้วพี่ดูสิเห็นไหม ถ้าเป็นหม้ออย่างอื่นนี่เจอแบบเปรี้ยวๆอย่างนี้เข้าไปอะไรเข้าไปอย่างนี้อันตรายนะหม้อบางชนิดมันเกิดปฏิกิริยาที่เป็นอันตรายนะแต่หม้อสแตนเลสไม่เป็นพี่ ใส่เกลือแบบ คือมันต้องบอกว่ามันแบบมันไม่ถึงช้อนชาพี่มันปลายจริงนี่มันด้ามช้อนเลยอะ
ปลายช้อน
อุ้ยครับเริ่มเริ่มเริ่มหนืดแล้วพี่จะเห็นนะเนี่ยเริ่มหนืดพี่เห็นไหมเห็นความหนืดไหม นะมันจะไม่เหมือนน้ำใสๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวใกล้ได้แล้วปล่อยให้มันหนืดหน่อย เอาละโอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเตรียมแตงร้านก่อนเดี๋ยวเตรียมอาจารย์ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้มาขายของผมบอกพี่ตรงๆนะอันนี้บังเอิญผมมีแตงร้านอยู่ ถ้าพี่จะอร่อยจริงพี่ใช้แตงกวา
อ่าแตงกวาลูกเล็ก
ใช่แตงกวาอร่อยกว่า เนี่ยมีมีดดีๆก็แบบนี้แหละ อ่ะให้ดูก่อนนี่อันนี้ได้แล้วเห็นไหมเห็นความหนืดไหม ดูฟองจะรู้เลยว่ามันหนืดนี่มันจะเป็นผลึกอันนี้ได้แล้วปิดไฟเลยพี่แค่นี้ไม่ต้องทำอะไรละ แปลว่ามันหนืดแล้วพี่เดี๋ยวทิ้งทิ้งไว้ให้เย็นมันจะหนืดขึ้นอีกอ่าอันนี้ผมจะมาเตรียมพริกและใครจะใช้พริกชี้ฟ้าก็ได้วันนี้ผมใช้พริกขี้หนูแดงเลยเพราะว่ามันมีอยู่ที่บ้านไม่ต้องซื้อแค่นั้นเองไม่มีเหตุผลอะไรมากไปกว่านั้น ถ้าได้แตงกวาอร่อยกว่าแตงร้านครับ
อืม
แตงกวารสชาติดีกว่า คือเราเรากินกันเราก็จะรู้ว่าแตงกวารสชาติดีกว่าแตงร้านอะ ใครที่ชอบกินแตงกวาดิบๆก็จะรู้เลยว่าแตงกวามันจะอร่อยกว่าแตงร้านนะ อืมตรงนี้มันเลอะนะครับขอตัดออกไปเลยอ่ะ แล้วก็มีหอมแดงซอยอีกหน่อย อืม หอมแดงซอย แตงใส่ไว้นะพี่อย่าว่ากันนะทำกินเองก็ใช้มือนะเรากินเองนะเราไม่ได้ทำขายถ้าทำขายก็จะใช้ที่โค้งที่คีบอะไรเงี้ยนะ อันนี้ทำกินที่บ้านเนี่ยอันนี้อยู่ที่บ้านผมนะ แล้วผมก็กินเองไงนะ อันนี้อย่าเพิ่งราดนะมันร้อน
รอให้เย็น
รอให้เย็นนะถ้าราดตอนร้อนๆผักมันจะสลดพี่มันจะไม่อร่อยอ่ะโอเคก่อนที่จะไปดูอันนั้น นะครับผมให้ดูอันนี้ก่อนแล้วกันน้ำอาจาดได้แล้วดูความเหนียวมัน
เทแล้ว อ๋อสีมันจะออกสีนิด
อ่าสีมันจะเข้มขึ้นมาหน่อยแล้วดูความเหนียวมัน เปิดได้เลยเนี่ยแค่มันร้อนมันมีไอร้อนออกมาแค่นั้นเองเปิดได้เลยไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้น
ๆค่ะ อืมกลิ่น
เข้มข้นไหม
เข้มข้นเลย
นี่เคี่ยวไปเลยพี่ไฟแรงๆได้เลยเพราะว่าหม้อมันไม่ต้องกลัวมันไม่ติดไงพี่มันก็ไม่ต้องกลัวไหม้เห็นไหม
ยี่สิบนาที
เนี่ยยี่สิบนาที ดูน้ำดิ
น้ำข้นมาก
ดูสิ
หวานหมูแล้ว
ราดข้าวนี่สุดๆเลยนะ
อืม
ตอนนี้เราก็ต้องชิมเพื่อปรุงรสพี่ เอาละ
ดีเลยมีตัวอักษรด้วย อืม
โอ้อร่อยว่ะเฮ้ย
น่ากิน
อร่อยมากเฮ้ยเฮ้ยไม่ คือพี่ชิมไปแล้วพี่แบบพี่รู้สึกว่าตอนนี้พี่อยากได้โรตีเลยอะเอาไม้ลองกินเออเออไม้ลองกินเฮ้ยน้ำมันแบบ
แผ่นโรตีใช่ไหม
มันไม่ใช่น้ำแกงใสๆอะไม้มันเป็นน้ำแกงข้นๆเข้มข้นอะ แล้ว
ถึงกับเบียร์ช้อน
และใครใครใครจะเชื่อว่าทำแค่ยี่สิบนาที
อุ้ยพี่มันอร่อยจริง
อร่อยมากพี่ เดี๋ยวนี้เชฟรายการไหนก็ซูวีซูวีใช่ไหม
ๆค่ะ
เอามาใช้ไง น่ากินมากพี่เนี่ย
อืม
โอเคครับ
มีไหมคะ ถ้าไม่มีขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม